กล่องนี้ซื้อปลาน้ำเอาเมทัลพันธุ์ตัวสาค่อยๆก็ว่าาตบันว่ะใส่แมนก์ับวายัคเนี่ยไม่ค้าว่ากล่องนี้ง่ามพ่บอกคิดน้อยเนาะคิดน้อยพี่น้องเลยผู้สาวเพิ่นมาขายอันนี้เออโอ้แม่ค้านี่บุีแถมได้คนป่ะทงกับบุีแถมซื้อได้แต่อันเดียวเลย นันนย้กาศเละตลาดตอนเช้าเนาะตลาดอาัศสะพอนเป็นไนงเลยพอค้าแไ่คคาได้ขายดีบ่มรอเบื้งสินค้าเนาะพอได้มาตลาดโดนโดนละก,กำลังแจ้งแคงือว่าคนกำลังหลายคนละพี่น้องเลย <c oughs> สิไปหาเลาะเบิ้งบงนันเนาะ

บรุลูดบนนี้นะก็ยงบรุลดให้ลุดให้รุดด้เสียอาเฮ้ยประดุกกับประดุกบดแค่หนเนาะอ้ยปลาเค่งกระแซบกันเงรแบนน่ไระเละห์คนนึงปลาเ่งกรตู่กั้งหญ่น่งโอ้แม่ค้าเพื่อนบลูเธอมาต่อดเพ่นมาจะมาเลยนี่นะ ขามาแต่บันดงนางามเพ่น,น, <laughs> นดูดบ่หนองป่านนะ่ะตึกบ่นี่นะนตะีงป่าเพิ่นก็มีนี่สี่ห้าตีงิงก็มตฟันออมาซื้อป่าเนะน,นะน,นี่ยเพื่อนจะสาวเลยนะสามกองบรุโอ้แม่เทากระบุรุเธอเยจะได้สามก <laughs> องนะสามกองก็รู้เธอห้าสามกองห้สิบเอ,อ เออเอาแม่เอาแเออเอากองนี้กองนี้เออเอากองนี้ซื้อปลาน้ไม่เท่าพ่นตงแต่เ่ามาตงกระเซาเออสามกองเขาละกองนี้ไหมกองนี้เออไม่เท่าลาวันเออบ้านเลยบ้านเลยนี่นะบ้านนาโอ ป่านั้นป่านัซ้อนถงเขาได้ไหมซื้อเมซื้อเมุเพลสด้้สามถุงกไปซื้อป่านะเพื่อนป่าง่าไม่ป่าเเฮ้ยเลังได้ป่านะดูดดูดเวดูดหนอง เออดุดโหยโยพุ่ห้ยพุงนี้เออปลาเขาจะปลาคอเนี่ยะปลาคอทงละเศร้าพันพี่น้องเลยอืปด <observations. S 4> uh ุกขมวดเลยเหอยังได้ปาดุกคนเลยทงทงนั่นเริ่มแข้งนะฮะ ขงซ่ห้าไม่ไู้แมงแข่งขงซ่าห้าพี่น้องขอบเจอซะอ้ตุ๊ขาวอไม่ขาวน,ะนักเลงบัวสาวอะไรคอยกอวทุกใส่แมนก็ก็พยักหนีนะยันมาโพทางนี้มุอนี้นะมาโพอยู่ตลาดอาสพอ,อสร <c oughs> ์ดสิุใส่แม้นเลยเนาะ ค่ยูสีคือคือยูสินถ้าว oh. ่าแม่เน okay. ี่ยโอ้มันใจเด้เหรอเรายังบอมันใจญ่ลสีคือคือเลยโอ้พี่น้องเลยมีคนทวงมาคอยนะคือนักเลงไปเศร้าอ่ะเจอนสมนนี่ะงเนาะนเนาะเดี๋ยวได้แล้วป่ากันเศร้าพันเอาไปหาเลาะต่อไป หาเบิง่งเอ๊ะบรรยากาศตอนเช้าๆพอขายแม่้าเช้าขายแล้วก็คนมาซื้อคนมาลงตลาดตลาดอายุพี่น้องเลยไายบรรยากาศโดยรวมไปบ่งอาหารบ้านๆแล้วนะขายให้เลิกขายมาชมเลย ถงเท่าเลอะวะหมกถงสิบห้าถงสิบห้าพันมึงดูงามดีเยี่บ่ะมังดูกล่องนีไม่้า่ากล่องนี่าง,นงามมึงบอก มาแล้พะเลอร์อในน้ำตาลมาพะเลยมันหินซิว <c oughs> ถูกชิพันมี่ดดบ่มีไดมันก <c oughs> ัดเจ็บมัน <c> ก <oughs> ัดเจ็บเยอะหมดลเนาะไปแง่ฮึ้แนแง่ห้างเขาเขาก็กัดแล้ว <c oughs> ว่าดี๋ยววาวเลย mình nhẹ hơn nhé hăng, sữa sẽ khỏi cầm cát lắm hả <laughs> à, phải lọ bông con là gì mà, xíu đâu Vâng con cho <laughs> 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 เลาะบังคึงป่าพีนะ้อเล่นเรียบร้อยพี่เลอนี่ยนะขีดนะขีดน้อยเนาะขีดน้อยพี่น้อ,องเลยชงเท่อะ่องสิบพันชงสิบพัน จะแกเะปะเกตแกะสอ,อ,อยได้เฮ็ด,ดนีน่นะสอ,อยแม่ค้าคนอื่นซื้อสอยให้ถุงสิบพันเฮ็ด,ดเฮ็เตจี่บ้านเล่นี่ยนะบ้านหนองบับ้านหนองบูเออเอ่อเฮิร์นคือกันเนาะเออแม่ค้าที่บ้านตัวเองก็มีเฮิร์นก็คือกันประมาณนี้อืมแต่ะมาณเชิงหองนี่ ผู้สาวเพิ่นมาขายอันนี้โซ่เออแล้วเลิกขายดีโยะจ้าย่งดีเป็แเ้วยังแร้อย่างง่ายเช่นไยจะเยอะอยู่เนาะสองสิบพันเข็ดเมนูหลายเนี่ยได้เนาะเค้าทอดกิน หชม้อชมก่นอมโคจะตีนหมูเลยนี่นะอซื้อซอยเพิ่นถุงนึงซะเหี้ยลิวเลยหิวเลยหิวเลยโอหวเลยฮะงน้อยนี่ายไเลยโอ้แม้านี่บุมีแถมได้เพิ่น่ะถุงกับบแถมมีแถมซื้อได้แต่อนเดียวเลย ไม่ได้ไปแล้วบุญยอมแถมนะบุญแถมก็รุดราคาเนาเห็นเนาะลงเดียวเพื่อเอาไลายก็ได้กินมีมืดแล้วขายฟักกูดเออเยอะอยู่ฟักกูดนะ โอโ้อย่บชือนหคไยเห็นหโอ้ตีเองบ่ไปขายเฮ้อไม่ค้าบานเนี่ยจดดเอินเอาหน่ไม่ค้านี่นะไม่ค้าข้างเฮืนกันวัดนี่มาอุดหนูนเอามือนึงกัดผพะบุดแสบซุปก็แสบ ทงเดียวก็พอแล้วกินโบวเวิรดน้อกน้อยมาอ้อมมีได้เ็าดหน้า่ะมีตรงทงพอเสือซีนหมูงานเลยโลหนึ่งแปดสิบซีน วงหมดอีนะขายนะอะไมาละสิบหมื่นมาเลาะตลาดกัน10ดีก ouais. ว่าแล้วมาละซื้อถึงซื้อของกนวันนี้ก็ซีไดเมืรอแล้วพี่น้องเลยเป็นอะไรกับคอมบุกเจอเอฟซีซูฟุซุคนเด้อคลิปหน้ามีคลิปไปเลยก็อย่าลืมติดตามคอนเทไปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮ้ยแน่พี่น้องเอ้ย ไปก่อนละบายบายนี่แหละไปตลาดว้นนี้นะซื้อปะกดห้าสิบพันถือว่าได้หลายไล้กุ้มขายอยู่กำลังปิง่งเฮ็ดยูเฮ็ดกินกุ้มขาไดลห้าสิบพันเนาะป่าบกเลาย่งป่ากับป่าธรรมชาติแท้ๆกำลังปิ่งอยู่นี่จะได้ก็ไปข้างไฟแล้วก็ซุปก,กินข้าวเช้า